เสร็จเรียบร้อยครับ daihatsu Hijet นะฮะตัวนี้ ทำสีภายนอกมา two-tone นะครับคลาสสิก ลูกค้าจะเอาไปเปิดร้านกาแฟนะครับแล้วก็ให้พอนอนได้ด้วย นะแต่ว่าไม่ได้เน้นนอนมากก็นอนได้คนหนึ่ง นะครับ นี่ ที่นอนก็จะ สไลด์มาอย่างนี้ ก็จะนอนยาวไปตรงนู้นนะครับแล้วขาก็โผล่พาดไปตรงนั้น ก็ความยาวร่วมๆ2 เมตรได้ครับตรงนี้ ลิ้นชักทำครัวลิ้นชักทำกาแฟนะฮะ ลิ้นชักทำกาแฟแล้วก็ใส่รางอุตสาหกรรมนะฮะใส่เมตรหนึ่ง ตรงนี้มีอ่าง เอาพี่ชัยเดี๋ยวเจาะรูนี่หน่อย แล้วก็น้ำทิ้งก็เดี๋ยวจะทิ้งพื้นลงข้างล่างเลยนะครับ เดี๋ยวจะมีถังน้ำตั้งตรงนี้นะฮะแล้วก็ใช้น้ำสำหรับล้างถ้วยล้างชามขายกาแฟตรงนี้นะตรงนี้จะเป็นตำแหน่งยืนขายกาแฟนะครับ ตรงนี้เปิดเก็บของได้ หรือจะเปิดจากตรงนี้ก็ได้ ด้านนี้ก็ยังมีที่เก็บสำหรับเก็บเก้าอี้ครับ แล้วก็ไฮไลท์นะฮะก็คือเปิดบาร์ด้านนี้ จะนั่งขายจากข้างในก็ได้นะครับ ติดไฟให้สวยๆนะครับขายเวลากลางคืน แต่งมาน่ารักครับติดแหลกติดแก๊ปหมวกมาด้วย โทนสีก็ให้เข้ากับตัวรถนะครับ เนี่ยสีเฟอร์นิเจอร์กับสีตัวรถเนี่ยใกล้เคียงกันเลย มีลิ้นชักตรงนี้ นะฮะ ช่องข้างล่างก็ยังเก็บของได้อีกนะครับ ก็เล็กกระทัดรัดน่ารักดีครับคันนี้ ไปจอด ขายกาแฟที่ไหนก็เข้ามาอุดหนุนได้นะครับ